ราศีมังกรในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทอง ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะหาง่าย จะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดี สิ่งไหนที่ท่านไม่เคยมีก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้โชคลาภในตัวท่านก็จะมีเกิดขึ้น อย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยให้การสนับสนุนท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายชาวราศีมังกรนั้นถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยชาวราศีมังกรจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่าน ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีมังกรในเรื่องของการลงทุนก็จะเหมาะอย่างยิ่ง ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีโอกาสดีๆจะมีกำไรกำไรมีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุนช่วยเหลือท่านในช่วงนี้เรียกว่าชาวราศีมังกร ดวงของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็หาง่ายการงานก็หาคล่องในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีมังกร ในเรื่องของการเงินก็ดีในช่วงนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะค้าขายหรือว่าท่านจะทำอะไรลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จการเข้าหุ้นเข้าส่วน กับคนอื่นก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้เงินทองนั่นถือว่าจะหาง่ายเรียกว่าทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำมีคนคอยช่วยสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนมีเหลือเก็บเหลือฝาก อีกต่างหากในช่วงนี้บางคนนั้นก็เอาเงินนั้นไปให้ลงทุนอีกในช่วงนี้ถือว่าการลงทุนนั้นเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนหมุนไปหมุนมาก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะไม่มีการ ที่เรียกว่าตกอับอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงนี้จะมีคนมาพึ่งพาบารมีท่านอีกมากมายท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโอกาสในช่วงนี้ทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายในช่วงนี้ท่านจะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายแต่หากว่าท่านเป็น เจ้านายเขาก็จะมีลูกน้องคอยปกป้องรักษาในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักขนาดไหนก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ถือว่าในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีมังกรจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเงินหมุนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ชาวราศีมังกรถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆนั้นก็จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยายนนี้ เรียกว่าชาวราศีมังกรดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็มีความสำเร็จลงทุนก็ดีในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภจะมีกำไรกำไรเกิดขึ้น อย่างเห็นได้ชัดการลงทุนไม่ว่าจะร่วมหุ้นร่วมส่วนกับใครหรือไปเข้าหุ้นกับใครในช่วงนี้ก็จะมีผลกำไรกำไรมาแบ่งปันซึ่งกันและกันได้ในช่วงนี้ถือว่าการงานดีการเงินก็ดีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงของกลางเดือนกันยายนนี้อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาท่าน อีกในช่วงนี้อาจจะต้องจ่ายค่าโน่นค่านี้สิ่งของที่จำเป็น สิ่งของที่ท่านจะใช้อยู่ในช่วงนี้ก็จะต้องมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการจับจ่ายใช้สอยซื้อใหม่อะไรเช่นนี้อาจจะมีการลงทุนไปก่อน ในช่วงนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับสลับอยู่ชาวราศีมังกรก็จะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองเพราะว่าท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอถือว่าในเรื่องของการงานจะไม่ติดขัดอะไรในช่วงนี้บางคนก็ จะได้งานใหม่ๆทำในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีมังกรจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้สิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลย ในช่วงของเดือนกันยายนตอนปลายปลายโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้การงานดีการเงินก็ดี อีกเช่นเดียวกันชาวราศีมังกรนับว่าท่านจะได้ของใหม่ๆอีกในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้อาทิเช่นของใหม่ก็อาจจะเป็นพวกบ้านใหม่รถใหม่หรืออาจจะได้โทรศัพท์ใหม่ๆสิ่งของใหม่ๆนี้จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงของปลายเดือนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาถือว่าดวงชะตาของท่าน ดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วชาวราศีมังกรก็มีการติดขัดมีการสะดุดการงานก็ไม่ค่อยดีการเงินก็มีบ้างจับจ่ายใช้สอยบ้างก็บางครั้งบางคราวก็ไม่พอใช้ก็มีชาวราศีมังกรในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงไม่ค่อยดี แต่ต่อจากนี้ไป <coughs> จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาชาวราศีมังกรในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องบางคนนั่นมีโชคมีลาภ อีกต่างหากทำอะไรก็มีความสำเร็จคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจพูดจาดีช่วยเหลือในด้านของการงานเป็นที่ปรึกษาหารือได้บางคนก็ช่วยกันทำมาหากินจนมีความสุขมีความเจริญภายในครอบครัวของท่านนั้นก็มีความโดดเด่นอีกด้วยในช่วงของเดือน กันยายนนี้ชาวราศี มังกรนั้นก็ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นต่างๆนานาในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีโอกาส ว่างก็ให้ท่านทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาให้ท่านนั้นมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นการทำงานการทำมาหากินก็จะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้นก็ถือว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ไม่มีก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้การเงินการทองจะหลั่งไหลเข้ามาเรียกว่าอย่างไม่ขาดสายก็ว่าได้เงินทองจะมีเต็มกระเป๋าทำอะไรก็มีความสำเร็จอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะทำได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นของแพงของถูกหรือว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่อะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีความที่เรียกว่าไม่ติดไม่ขัดทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนกันยานี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีจุดยืนที่ดีทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็มาดูกันก่อนสิว่าเป็นอย่างไร ในช่วงนี้ชาวราศีมังกร ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นบ้าง เล็กๆน้อยๆในช่วงนี้เพราะว่าอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะมีเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวคนที่อยู่ใกล้ชิดติดกันอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดี ในเรื่องของสุขภาพสำหรับคนที่สูงอายุก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นด้วยโรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวานอันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคติดตัวอาจจะมีกำเริบเกิดขึ้นได้การกินการอยู่ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอาหารเป็นพิษในช่วงนี้ชาวราศีมังกรก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีไปเหนือไปใต้ให้ท่านระมัดระวังไว้การพูดการจา การใช้อารมณ์ในช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งอย่าใช้อารมณ์ร้อน ถ้าหากว่าเราทำอะไรอารมณ์ร้อนก็จะไม่ดีจะทำให้งานของท่านนั้นผิดหวังได้หรือว่ามีงานที่ทำแล้วติดขัดเพราะฉะนั้นในท่านใจเย็นๆไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเองในช่วงต่อไป การฟังคลิปของเราก็ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทำอะไรก็ให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี